สวัสดีครับ พบกับ Channel ToyTrick นะครับ คลิปนี้นะครับ มีตัว Megatron นะครับ เป็นตัวของค่าย Dream Factory นะครับ GOD หนึ่งหนึ่ง นะครับ เป็นรหัสของเขานะครับ ค่ายนี้ผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลยนะฮะ ว่างานดีไหมหรืออะไรไหมนะครับ นี่คือกล่องเขานะครับ ด้านข้างนะครับ ก็มีเป็นร่างรถ ร่างรถถังมั้งนะครับ นี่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 นะครับ สามารถแปลงเป็นร่างนี้นะครับ น่าจะเป็น น่าจะเป็นโมเดลเดียวกับตัวของ Black Mamba นะครับ แต่ดูงานแล้วเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันนะครับ ความละเอียดอะไรพวกนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้ราคาแทบจะเท่ากับ Black Mamba เลยนะครับ แต่ว่าตัวเขาจะเล็กกว่านะครับ ไม่รู้ว่าจะเล่นกับตัวไหนได้นะ ผมไม่มีพวกตัว เมกะทรอนหรือว่าตัว Transformer ไซส์ประมาณนี้เลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเล่นกับไซส์ไหนได้นะ เดี๋ยวลองเปิดกล่องดูนะฮะ เปิดกล่องมาไม่มีอะไรครับ กล่องว่างๆนะครับ ก็จะเป็นถาดพลาสติกอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็จะเป็นคู่มือนะฮะ คู่มือเดี๋ยวดูคู่มือก่อน ตัวเหวยเจียงเมื่อวานนะครับ ตัวเหวยเจียงตัวกิมล็อกนะครับ เอ็ม ศูนย์ หก เมื่อวานคู่มือใช้ได้นะ อันนั้นคือผมดูตามคู่มือเลยในคลิปนะครับ ที่แปลงร่างได้ อันนั้นคู่มือชัดมากนะครับ ดีมากนะฮะ ดูชัดเจนเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราดูตัวนี้กันนะครับ คู่มือเป็นภาษาจีนล้วนๆเลยนะฮะ ก่อนนะ มันกล้องมันสว่างไปไหมจะได้เห็นนะครับ เป็นภาษาจีนล้วนๆเลยนะครับ คู่มืออ่านไม่ออกเลยนะฮะ ดูงงๆเหมือนกันนะ คู่มือ ผมไม่คุ้นว่ามันคล้ายกับ คู่มือไม่ไม่ดูไม่ค่อยคล้ายกับตัว Black Mamba เลยอะเดี๋ยวเรามาดูตัวหุ่นตัวนี้กันนะครับ เปิดถาดออกมา เป็นแบบนี้ เดี๋ยวขอวางพลาสติกก่อนนะเปิดถาดออกมานะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์แถมอย่างนี้นะครับ เป็นมือข้างหนึ่งนะครับ ถอดเปลี่ยนได้นะครับ แบบนี้นะฮะ ตัวเป็นมืออย่างเงี้ยของอะไรอ่ะ ของ Black Mamba นะครับ จะความความแน่นจะไม่เท่านี้นะ อันนี้จะแน่นๆกว่านะครับ ความแน่นของตัวตัวข้อต่อนะฮะ แล้วก็อันนี้ในส่วนของตัวเมกาทรอนนะครับ นี่นะครับเป็นแบบนี้นะครับ จับดูเนี่ยน้ำหนักเบากว่าเยอะนะครับ เพราะตัวเล็กกว่านะฮะ แล้วก็จะมี detail ผมรู้สึกว่า detail มันเหมือน detail มันคมกว่านะครับ แล้วก็ตามตามตัวเนี่ยเขาจะมีเป็นภาษาเป็นอักขระนะครับ อักขระอย่างนี้มาด้วยนะฮะ ตรงไหล่นะครับนี่ นะครับ แล้วก็ตรงไหล่ตรงนี้นะครับ ซึ่งของตัว Black Mamba ไม่มีนะฮะ งานใหญ่กว่าไม่มีแต่งานเล็กมี <laughs> นะครับนี่ ครับเนี่ยมีหลายจุดเลยนะครับ จะปั๊มมา ไม่ใช่เขียนนะฮะ เป็นรอยปั๊มมาเลยนะครับ นี่ลองขยับดู เป็นเฟืองนะฮะ ขยับนี่เป็นเฟืองหมดเลยนะครับ มีตรงข้อ ตรงข้อไม่ไม่ใช่เฟือง เอ๊ะ ตรงข้อก็เฟืองนะ ฝั่งนี้เงียบนะครับ ฝั่งนี้เงียบ แต่ว่าฝั่งเนี้ยได้ยินไหม แน่นๆเลย ฝั่งนี้ แต่ฝั่งเนี้ยเงียบนะครับ ไม่ใช่เฟือง ทำไมมันทำสองฝั่งไม่เหมือนกันวะ เออ <laughs> หรือว่าเป็นเฉพาะตัวนี้นะครับ แต่ว่าถึงไม่ใช่เฟืองมันก็แน่นนะครับ แน่นดี ตรงข้อนะครับ ตรงข้อพับมันนะนะฮะ แล้วก็ เอ่อ ตรงขานะครับ ตรงขาของ Black Mamba เนี่ยไม่ใช่เฟืองนะครับ จะลื่นๆหน่อย คนก็จะบ่นกัน เพราะว่ามันยืนแล้วมันจะไหลลงนะครับ แต่ตัวนี้เป็นเฟืองนะฮะ ได้ยินเสียงไหมนะครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ตรงเท้า โอ้ ตรงเท้านะครับ เห็นชัดเลยตรงเท้านะ ตรง ตรงที่เป็นพื้นนะครับ เป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เขาเรียกตีนตะขาบไหมนะครับ งานดูเรียบร้อยกว่าของ Black Mamba นะฮะ เนี่ยดูเรียงกันเรียบร้อยกว่านะครับ ดู detail มัน มัน มันของ Black Mamba มันจะมีแบบดูมั่วๆนิดนึง แต่อันเนี้ยเรียงกันสวยเลยนะครับ และข้างในเป็นสีทองด้วยนะครับ ของ Black Mamba เป็นสี สีเดียวกับสี body นะฮะ ของตัว Megatron นะครับ แบบนี้ครับ ตัวนี้ถามว่าเปิดไฟได้ไหมนะครับ น่าจะเปิดได้อ๋อนี่ดูนะฮะ จะเป็นประมาณนี้นะครับ detail เขา detail เขาค่อนข้างชัดนะ detail จัดจ้านนะครับ ต้องเรียกว่า detail จัดจ้านค่อนข้างชัดเลย detail เขานะฮะ อืม ด้านข้างนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยงอเข่า เออ งอเข่าได้อีกนะครับ งอเข่าได้ จัดท่าอย่างนี้ได้อะนะครับ ถ้าก็เป็นของ Black Mamba เนี่ยจะจัดท่าอย่างนี้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเอามาเทียบกันดูนะครับ แต่เดี๋ยวดูทีละจุดก่อน อ่ะ ดูไฟนะครับ สวิตช์ไฟอยู่ใต้คางนะฮะ นี่ นี่เขาดำๆเนี่ยนะครับ ลองกดไฟดู อืม เขาบอกว่าไฟอ่ะมันมีแบบสองแบบนะครับเนี่ยมันคือมันหรี่เองนะ กดกดสวิตช์ไฟครั้งหนึ่งอ่ะมันจะหรี่ลงไปเองแล้วมันก็จะติดขึ้นมาใหม่ ไปดูนะเดี๋ยวมันนี่ผมไม่ได้กดอะไรนะเห็นป่ะมันดับไป มันก็ติดขึ้นมาเอง นะฮะแล้วก็มีอีกแบบหนึ่งคือกดแล้วมันคือถ้าเกิดกดทีแรกเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้เป็นลูปวนนะครับแต่ถ้าเกิดกดอีกทีนึงเนี่ยมันจะไฟมันจะสว่างขึ้นนะฮะ สว่างขึ้นแล้วก็ติดค้างเดี๋ยวลองติดไฟดูสักดวงหนึ่งนะฮะจะได้เห็นชัดขึ้น อ่ะเอาใหม่ ครับอันนี้ กดหนึ่งครั้งนะครับ มันจะเป็นไฟลูปวนอยู่นะฮะเป็นลูปคือเดี๋ยวมันจะดับไปเอง นะครับ มันจะค่อยหลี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 อ่ะหลีลงไปแล้ว นะครับเดี๋ยวมันจะขึ้นมาใหม่นะเห็นไหม อันนี้คือหนึ่ง step ของเขานะครับแล้วถ้าเกิดกดอีก step หนึ่งเนี่ย ผมลองปิดใหม่นะ ถ้าเกิดกดครั้งเดียวนะครับขึ้นอย่างนี้แล้วมันจะเป็น loop วนถ้าเกิดกดอีกครั้งหนึ่ง ไฟมันจะสว่างขึ้น เห็นไหม นี่สว่างขึ้น ครั้งเดียว ครั้งหนึ่ง นี่สว่างขึ้น นะครับ เป็นประมาณนี้ในส่วนของการเปลี่ยนถ่านนะครับถ่านตรงตรงส่วนหัวนะครับวิธีเปิดนะครับเปิดอย่างนี้งัดขึ้นไป นะครับงัดขึ้นไปปุ๊บดึงออกมานะครับ ดูจากถ่านแล้วเนี่ยถ่านไม่รู้เบอร์อะไรนะครับแต่ว่าเปลี่ยน ดูก่อนนะ โอ้โห เปลี่ยนยากครับถ่านถ้าเป็นถ่านแบบแนวๆนี้นะ step นี้นะครับเปลี่ยนเปลี่ยนยากแน่นอนนะครับเพราะว่าใส่อย่างนี้ด้วยแล้ว ไม่รู้ถอดยังไงนะครับเนี่ย แล้วถ่านถ่านอ่อนแรงแล้วผมกดเล่นซะถ่านจะหมดแล้วด้วย นะครับเนี่ยถ้าเกิดเปลี่ยนถ่านก็คือเปิดอย่างนี้นะครับแต่ดูดูแล้วเนี่ยถ่านไม่รู้เบอร์อะไรนะแล้วก็ ใส่ยากด้วยท่าทางนะครับใครซื้อก็ลองไปหาวิธี เปลี่ยนถ่านกันดูแล้วกันผมไม่เปลี่ยนแล้วคนหนึ่งดูท่าทางใส่ยาก นะฮะตรงปืนนะครับเดี๋ยวก่อนนะตรงปืนเนี่ยมันจะจะกดลำบากนิดนึงเพราะว่า สวิตช์ดันซ่อนอยู่นะครับเขาซ่อนซ่อนสวิตช์ไว้นะครับเนี่ยตอนแรกผมหาว่ามันเปิดไฟยังไงผมเปิดหาไม่เจอนะ นะครับสวิตช์ซ่อนอยู่นี้ นะครับเห็นเห็นจุดเล็กๆนี่ไหม เนี่ยคือสวิตช์ของเปิดไฟ นะครับแล้วไฟโคตรสว่างเลย และน่าจะเหมือนกันด้วยลักษณะคือกดครั้งเดียวนะครับแล้วมันจะวนลูป มันจะหรี่ลงไปเองแล้วเดี๋ยวมันจะดับเอ้ยแล้วมันเดี๋ยวมันจะสว่างขึ้นมาเอง เนี่ย สว่างขึ้นมาเองละ นะครับ แล้วถ้าเกิดกดสองทีเนี่ย ก็เหมือนกันนะครับ กดทีเดียวเป็นอย่างนี้ ถ้าเกิดกดสองทีจ้าขึ้นมาเลย นะฮะ เนี่ยประมาณนี้ไฟเป็นสอง step นะครับสำหรับตัวนี้ ปิดก่อนเดี๋ยวถ่านหมดนะฮะ ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้ง้างออกมาได้นะครับ นี่ เดี๋ยวลองยืนเทียบกันตัวตัวกับ Black Mamba เลยนะฮะตัวทางนี้นะครับเป็นของ Black Mamba นะครับ แอล เอส ศูนย์หก นะครับตัวใหญ่กว่านะครับ ก็เดี๋ยวลองวัดส่วนสูงดูนะครับคร่าวๆนะ ที่มันยืนอย่างนี้ประมาณ สามสิบสาม นะครับ ส่วนตัวทางนี้นะครับของ Dream Factory นะครับประมาณ ยี่สิบเจ็ด เซน นะครับก็เตี้ยกว่ากันประมาณหนึ่งนะครับโทนสีต่างกันนะครับทางนี้จะออกเป็นเงิน เงินสว่างสว่างหน่อยนะครับอันนี้ ไม่รู้ว่ามันสะท้อนจากไอ้บอร์ดเขียวผมหรือเปล่านะแต่ว่ามันผมผมว่ามันเงินออกแบบ โทนไปทางโทนโทนเขียวๆนิดนึงอ่ะ นะฮะในกล้องก็ไม่ชัวร์นะว่ามันสีมันจะตรงนะครับเพราะว่ามันโดนแสงโดนอะไรในห้องนะครับหลอกมันจะมีเรื่อง white balance คนถ่ายรูปจะเข้าใจนะฮะ อันนี้จะประมาณนี้นะครับจุด จุดที่แตกต่างกันระหว่างสองตัวนี้คือของตัว Black Mamba เนี่ย นะครับ Black Mamba เนี่ยตรงข้อนะครับข้อเขาเนี่ยข้อข้อขาเนี่ยจะไม่ไม่ใช่เฟืองนะครับ จะรูดได้อย่างนี้เลยนะฮะ อย่างนี้นะครับแล้วคนก็จะบ่นกันว่ามันมันหลวมนะครับต้องยืน balance ดีมันถึงจะจะยืนได้แต่ว่าผมเล่นเล่นเล่นดูมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะในการยืนนะครับตัวนี้นะฮะ ผมว่ามันยืนดีด้วยแหละนะครับก็ยืนโอเคนะครับแต่ทีนี้มันอาจจะเล่น งอขาไม่ได้นะครับตัวของ Black Mamba นะครับอาจจะงอขาไม่ได้เพราะว่าเขาใช้เป็นแบบล็อกอย่างนี้มาแล้วมันก็ยืน แบบ จัดให้มันงอขางอไม่ได้นะครับอ่ะหลุดซะแล้วอย่างนั้นนะ นะครับ งอขางอเข่าไม่ได้จัดท่าแบบงอเข่ายืนเท่ๆไม่ได้แต่ว่าผมว่ามันก็ ไม่ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเล่นสักเท่าไหร่นะครับ นะฮะอย่างนี้นะครับแล้วก็เรื่องสี เรื่องสีเนี่ยลงมา marking แทบจะ marking เดียวกันเลยในส่วนของสีทองแต่สีทองของตัวนี้ชัดกว่า ของตัวอ่า Black Mamba เนี่ยจะชัดกว่านะครับตรงนั้นจะเป็นตัวของ Dream เนี่ยจะเป็นสีอ่อนๆสีทองอ่อนๆหน่อยนะฮะ แล้วก็เรื่องสวิตช์ไฟนะครับสวิตช์ไฟเนี่ยตัวของ Black Mamba เนี่ย สวิตช์ไฟกดง่ายนะครับเพราะว่าปุ่มเขาใหญ่กว่าตัวเขาใหญ่สวิตช์ไฟกดง่ายนะครับตัวนี้ก็สวิตช์ไฟกดง่ายนะครับแต่ของ Dream เนี่ยเขาไปซ่อนอยู่อย่างตัวเนี้ยจะจิ้มก็ต้องหาแหลมๆมาจิ้มนะครับจิ้มปืนตรงหัวนะครับตรงหัวเนี่ยอยู่ใต้คางสวิตช์ก็เล็กนะฮะ ก็ข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับตัวนี้เล็กกว่าผมไม่รู้ต้องเอาไปเล่นกับตัวอะไรนะเพราะว่าผมไม่มีไซส์นี้เลยนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับของตรงช่วงเนี้ยนะครับตรงช่วงจุดเนี้ยนะครับของ Dream เนี่ยมันจะมีเป็น เป็นช่องนะครับน่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการแปลงร่างหรือเปล่าไม่รู้ว่ายังไม่ได้แปลงนะฮะอันนี้เป็นช่อง นะครับมันไม่ได้ซ่อนมันก็จะดูแบบแปลกๆนิดนึงนะครับและข้างหลัง ของตัว ตัวนี้นะครับเดี๋ยวกันนะ ของ Black Mamba เนี่ยข้างหลังจะมีปืนมาด้วยนะครับมีปืน ก็จะมีปืนตรงด้านนี้มาให้สองอันนี้นะครับสองอันนี้นะครับ ข้างหลังตัวนี้เนี่ยไม่มีปืน นะครับ จะต่างกันอยู่ อ่ะดูข้างหลังด้วยก็ได้ นะครับ ข้างหลังเนี่ยตัวนี้นะครับจะเป็นปกติเป็น detail ปกตินะครับแต่ของดีมเนี่ยจะเป็นลายอักขระนะครับแล้วก็ตรงไหนอีกอะ ตรงช่วง ช่วง ข้อพับใกล้ๆต้นขา นะครับ ของ Black Mamba ไม่มีอะไรเลยนะครับ ของดีมนะครับจะเป็นสีเงินเงินมาเป็นคล้ายๆโชคเป็นอะไรเงี้ยจะสวยกว่า นะครับสวยกว่าหน่อยนึงนะฮะแล้วก็ตรงนี้ผมชอบสีนี้มากกว่านะของ Black Mamba จะเป็น เป็นสีนี้ นะครับนี่เป็นสีแบบ ฮาๆหน่อย นะฮะ ผมลืมติดอะไรสักอย่างด้วยนะทำไมมันดูขาดขาดไปอันนึง นะครับตรงนี้ นะฮะแล้วก็นะครับในส่วนของด้านข้างนะฮะ ด้านข้าง คล้ายๆกัน อ๋อด้านข้างด้านข้างลำตัวนะครับข้างลำตัวตรงนี้ นะครับจะเป็นอย่างนี้ของ Black Mamba นะครับ ของดีมจะเก็บจะดูสวยกว่านะครับด้านข้างก็จะดูแบบเรียบร้อยกว่าในส่วนตรงนี้นะครับที่ผมบอกนะฮะ ในส่วนของตัวดีมนะครับมันจะเป็นเรียงมาอย่างนี้สวยเลยนะครับของ Black Mamba นะครับ จะเห็นชัดไหมเนี่ย นะครับ ของ Black Mamba เนี่ยจะไม่ค่อยเรียบร้อยนะครับจะดูแบบงงๆนิดนึงลายมันจะแบบ เนี่ยดูด้านข้าง ดูตรงตีนตะขาบนะครับกับของตัวนี้ ของดีมทำสวยกว่านะครับ แล้วข้างในนะครับของข้างในของตัว ตัวดีมนะครับข้างในเป็นโชคนะครับคล้ายๆโชคสีสีทองนะครับแต่ข้างในไม่มี detail อะไรเลยข้างในเป็นโล่งๆนะครับอันนี้ของดีม นะครับของ Black Mamba เนี่ยข้างใน detail จะมีมา ประมาณนึงเลย นะครับจะมี มีเป็นเฟืองเป็นโซ่อะไรอย่างเงี้ยจะมีมาครบแต่ว่าตรงนี้จะเป็นสีสีเงิน นะครับรายละเอียดต่างกันอยู่พอสมควรนะฮะแล้วแต่ว่าใครชอบแบบไหนเท่าที่ผมดูนะของ ของดีมเนี่ย คืออันนี้อันนี้ตรงๆเลยก็คือ detail ชัดนะครับตรงตีตะขาบสวยนะครับแล้วก็ไฟมีลูกเล่นนะครับแล้วก็อะไรอ่ะ มีอักขระขึ้นตามแขนแค่นั้นน่ะนอกนั้นผมว่า Black Mamba ก็ยังโอเคนะครับแล้วอ้อแล้วก็ตรงตรงขา ครับ ตรงขาเนี่ยเขาเป็นเป็นเป็นเฟืองนะครับ ตรงข้อเท้าเป็นเฟืองจัดเป็น step ได้ ถ้าเกิดจะเล่น เล่นแบบ งอขางอแขนอะไรไอ้งอขาแบบอย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ย ซึ่งของ Black Mamba ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าไม่ใช่เฟืองนะครับ จะจัดท่าอะไรอย่างนี้ไม่ได้ จัดท่าแล้วมันจะรูดเลยทันทีเลย นะฮะ อย่างนี้ นะครับนะ พองอใช่ไหมงอไปอย่างนี้เลยนะครับ ของ Black Mamba นะครับ อันนี้ก็คือจุดที่ Black Mamba เขาไม่ได้ทำเฟืองมาตรงข้อขาข้อพับขา นะครับ แต่ว่าไอ้ที่เป็นพวกข้อไอ้ พวกข้ออย่างเงี้ยที่ไม่ไม่ใช่เฟืองเนี่ยของ Black Mamba ผมไม่รู้สึกว่ามันเป็นจุดอ่อนนะ เพราะว่ามันก็ยืนได้นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้น่าเกลียด นะครับ กับตัวเนี้ยที่มันเป็นเป็นเฟืองผมว่ามันยังแปลกๆ หรือว่าผมไม่ชินไม่รู้นะฮะ ก็แปลกๆหน่อยนะครับ จุดนี้นะฮะ ด้านข้างคือมันละเอียด แบบ เนี่ยด้านข้างเนี่ยให้ดูนะครับ อันนี้ข้างข้างขาของตัวดีมนะครับอันนี้ด้านข้างขาของตัว Black Mamba นะครับ โอเค จากคร่าวๆประมาณนี้นะครับ เทียบกันนะครับ ใครชอบตัวใหญ่ก็ซื้อตัวใหญ่ <coughs> ใครชอบตัวใหญ่ก็ซื้อตัวใหญ่นะครับ ใครชอบตัวเล็กก็จัดตัวเล็กกันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดู step แปลงร่างกันนะฮะสำหรับตัวนี้ก็จัดท่าแบบนี้ก่อนนะครับ แบบนี้นะฮะ แล้วก็หันหลัง นะครับ และตรงนี้เนี่ยสังเกตนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันตรงไหนดูจากคู่มือก็งงๆนิดนึงนะครับ มันไม่เท่ากันอยู่นะฮะ ก็ใช้ ตัวงัดนะครับ ใช้อะไรงัดดีกว่านะครับ เพราะเพราะว่าถ้าบีบออกมาผมลองบีบแล้วมันมันไม่ออกนะครับ ใช้ไขควงค่อยๆดัน นี่อย่างนี้นะครับ ออกง่ายกว่านะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะเห็นเฟืองอยู่ข้างในด้วยนะครับนี่ เฟืองตรงข้อแขนเขานะครับ ฝั่งนี้ก็น่าจะมีเหมือนกันเนี่ยเห็นไหม ใครเคยแกะเฟืองดูจะรู้นะครับ เฟืองไม่ใช่ว่าเป็นเป็นระบบที่ปลอดภัยนะ คือระบบเฟืองเนี่ย ถ้าเฟืองแตกก็คือแขนรูดเลยนะครับ ก็ไม่ใช่ระบบที่มันจะปลอดภัยสักทีแบบ คือมันช่วยในการจัดท่าก็จริงนะครับ ไม่หลวมง่ายก็จริง แต่ว่าถ้าเกิดเฟืองมันแตกหรือมันร้าวพังขึ้นมาเนี่ยก็คือแขนรูดเลยต้องเปลี่ยนเฟืองนะครับ นี่ก็คือจัดท่าแบบนี้ก่อนนะครับ ก่อนจะแปลงร่าง step ต่อไปนะครับ ข้างหลังนะครับ กางออกมาอย่างนี้ปึ๊ดนะครับ ดึงขึ้นอย่างนี้นะฮะ อย่างนี้ปึ๊ด นะครับ แล้วข้างหลังนี่กางได้อีกนะครับ ตรงนี้ นะฮะ กางออกมานะครับ แล้วก็หัวนะครับ หัวเนี่ยพับลงไป ก่อนนะ ไม่ใช่พับสิ อุ้ย อะไรกระเด็นวะ ครับ เมื่อกี้ดันผิดนะครับ ดันปุ๊บ ชิ้นส่วนกระเด็นนะฮะ ดีว่าไม่ใช่หักเป็นแค่กระเด็นออกไปนะครับ นี่ยังประกอบได้อยู่นะฮะเป็นแบบนี้ทำแบบนี้ก่อนนะครับ ให้มันเป็นทรงนี้ก่อนมันจะมีปืนซ่อนอยู่ข้างในนะครับเอาปืนออกมานะฮะ นี่มันจะมีป้อไอ้ปืนอยู่ข้างใน นะครับ นะปืนออกมาแบบนี้นะฮะ ดึงตรงขาออกมาดึงออกไปทางด้านนี้นะดึงไปทางด้านนี้นี้นี้นะครับ ดึงออกไป ปึ๊บอย่างนี้นะครับทั้งสองฝั่งเลย นี่อย่างนี้โอ้เสียว เสียงแกลบเลยนะครับนี่แบบนี้ครับเจอปัญหาเลยนะครับเป็นตัว limited ได้ตัว limited มาแล้วนะครับทาง Dream Factory นะครับก็ จากที่แปลงร่างนะครับจริงๆตรงส่วนนี้มันจะต้องแบบดัดเป็นระนาบเดียวกันด้วยได้ตรงไปเลยตรงนะครับไม่ใช่งออย่างนี้ไม่ใช่โค้งอย่างนี้นะมันจะต้องตรงเป็นระนาบเดียวกันเลยผมไปดูของคลิปเมืองนอกมาแล้วพอติดปุ๊บก็ไปดูคลิปเมืองนอกเขาไม่ได้มันไม่ได้ติดขนาดนี้นะครับมันดันยากมากนะครับอันนี้ดันยากมากจริงๆมันแบบแค่ดัดเข้ามาตรงมันก็เข้าแล้วดูจากคลิปของฝรั่งนะครับที่เขาถึง step ตอนแปลงร่างเนี่ยเขาตัดตัดวิดีโอออกไปนะครับคิดว่าน่าจะเป็นเหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับใครเป็นตัวไหนเป็นมากเป็นน้อยนะครับแต่ของผมเนี่ยเป็นเยอะเลยคือมันดันเข้าไปไม่ได้เลย นะครับดันเข้าไปแล้วพลาสติกมันบิ่นเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับตรงสังเกตนะครับตรงกลางจอนะแล้วผมจะเอาเลเซอร์ยิงตรงเนี้ย นะครับตรงเนี้ยของผมบิ่นไปแล้ว นะครับฝั่งนี้อาจจะไม่ชัดนะครับตรงนี้บิ่นไปแล้วถ้าเกิดผมพยายามดันนะครับแกนมันแกนที่ล็อกอยู่มันอาจจะแตกผมอาจจะต้องต้องเสียเสียตัวนี้แบบเสียตรงแกนตรงนี้ไปนะครับแล้วตรงฝั่งเนี้ยถ้าดูตรงกลางจอนะเห็นไหมขาวๆไหม ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยตรงที่เลเซอร์ยิงเนี่ย ขาวๆนี่คือรอยพลาสติกบิ่นแล้วนะครับ คือถ้าเกิดดันเข้าไปเนี่ยพยายามดันให้มันตรงเนี่ยคือพลาสติกน่าจะแตกหรือว่าบิดบิดงอเลยผมก็ขอข้าม step การแปลงร่างไปเลยนะครับคือไม่แปลงต่อแล้วนะครับน่าจะประมาณนี้นะครับมีปัญหานะครับตัวนี้สำหรับตัวตัวของผมนะตัวอื่นผมไม่รู้เหมือนกันว่าของค่ายนี้เป็นมีปัญหาหรือเปล่าแต่ว่าตัวของผมเนี่ยปัญหาเป็นแบบแบบนี้เลยตัวนี้นะครับยืนเทียบกับตัว แอล เอส ศูนย์ สาม นะครับจะเป็นแบบนี้นะครับระยะ จะตัวเตี้ยกว่านะฮะเทียบกับ แอล เอส ศูนย์ สาม อันนี้เทียบกับตัวงานของ Toy House Factory นะครับ อันนี้เทียบกับ Lockdown นะครับตัว บี เอส แอล นะครับอันนี้เทียบกับ Unique Toy นะครับเออตัวนี้ขนาดไล่ๆกันเนาะพอจะเล่นด้วยกันได้ ก็ตัวนี้นะฮะเป็นงานเมกาทรอนที่ตัวเล็กกว่าตัว Black Mamba นะครับก็คือ ที่เพิ่มมาก็คือไฟลูกเล่นไฟนะครับถ้าจะวนเป็น loop มีสว่างมีดับมีสว่างมีดับอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็จะมีลายอักขระตามชิ้นแขนชิ้นอะไรพวกเนี้ยอักขระเหมือนในหนัง นะครับแต่ว่าตรงเนี้ยผมติดตรงนี้ทำไมไม่ทำสีมาให้มันเป็นสีเดียวกับ body ไปเลยคือเป็นสีพลาสติกมาเลยตรงนี้นะครับติดตรงนี้นิดนึงน่าจะทำให้มันครบๆนะครับ detail สวยนะครับโดยเฉพาะตีนราคาเนี่ยสวยกว่า Black Mamba นะครับ detail หลายจุดนะครับดูคมดูแบบดูดีกว่า Black Mamba แต่ว่า บางจุดก็ขาดไปนะครับอย่างปืนเนี่ย Black Mamba มีปืนขึ้นมาสองกระบอกแต่ตัวนี้มีปืนนะแต่เขาไปพับอยู่ข้างหลังแล้วพอเป็นร่างหุ่นปืนมันขึ้นมาไม่ได้ด้วยนะครับมันมันขัดกันอยู่กับชิ้นชิ้นไหล่ นะครับแล้วก็ตอนแปลงร่างจะเห็นว่าตอนผมแปลงร่างเนี่ยชิ้นเนี่ยชิ้นชิ้นส่วน part หน้ากระเด็นออกมานะครับแล้วก็ตอนตอนแปลงร่างอีกอีกทีหนึ่งที่ผมดัดดัดจะแปลงร่างเป็นเป็นรถถังเนี่ย มันดัดไม่ได้นะครับมันมีชิ้นส่วนขัดกันอันนี้เป็นเป็นหนึ่งหนึ่งในไม่หนึ่งในไม่กี่ตัวของเขาละมั้งนะครับก็คงมีปัญหาแค่ตัวผมตัวเดียวก็เลยแปลงร่างให้ดูไม่ได้ นะครับ แล้วก็ในส่วนที่จุดขยับตรงขาเป็นเฟืองเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่ค่อยชอบนะครับไม่ค่อยชอบผมชอบแบบตัวที่เป็นธรรมดามากกว่าของ Black Mamba เนี่ยผมรู้สึกว่ามันมันเล่นง่ายกว่านะครับจัดท่ายืนผมว่ารู้สึกว่ามันง่ายกว่านะครับถึงตรงนี้เนี่ยจะเป็นเฟืองนะครับเป็นเฟืองอย่างที่ใครหลายคนต้องการในในตัว Black Mamba แต่เพราะว่าแต่พอได้เฟืองมาจริงๆแล้วผมกลับชอบตัว Black Mamba มากกว่าในส่วนของของตรงนี้นะในส่วนข้อตรงข้อขาตรงเนี้ยผมชอบของ Black Mamba มากกว่าแต่ว่าในส่วนของข้อพับ ตรงส่วนเนี้ยนะครับในส่วนของอย่างเงี้ย ผมชอบของของตัวนี้นะครับมันน่าจะมาผสมกันครึ่งทางน่าจะ work กว่านะครับเพราะว่าเวลายืนอย่างเงี้ยพอมันหนักปุ๊บไอ้เฟืองเนี่ยมันมันแยกอย่างนี้นะครับแล้วมันจัดท่าจัดท่าที่มันยืนที่ผมชอบไม่ได้นะครับมันยืนแล้วมันแปลกๆนิดนึงนะครับอันนี้ก็ความเห็นส่วนตัวนะนะครับถ้าเทียบตัวนี้กับตัว Black Mamba ผมเอาตรงๆเลยผมชอบ Black Mamba มากกว่านะครับในส่วนจัดท่ายืนในการเล่นอะไรพวกนี้นะครับเล่นสนุกกว่าแต่ว่าถ้าลูกเล่นความสวยเนี่ยตัวนี้สวยกว่านะครับในส่วนของ detail นะครับลูกเล่นไฟนะฮะโอเคนะครับก็จะประมาณนี้แหละคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละครับเดี๋ยวก็จะมีคลิปต่อๆไปอาจจะมี ที เอ มาอีกสักตัวสองตัวนะครับแล้วก็จะมีตัว Iron High งานหลุด คิว ซี นะครับแล้วก็จะมีตัวไหนอีกมีเยอะนะครับรีวิวไม่ไม่ทันเลยจริงๆนะครับรีวิวได้เฉพาะวันหยุดนะช่วงนี้โอเคนะครับคลิปนี้ไว้แค่นี้แหละครับสวัสดีครับ